เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง การหาความยาวด้านรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โดยใช้ความสัมพันธ์การสร้างวงกลมจำนวน n รูปค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวกมลชนก งาทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ นายวริทธิ์ ชาญพิพัฒนชัยครับ
โดยมีครูที่ปรึกษาทั้งหมดสองท่านค่ะ หนึ่ง นางอรุณรัตน์ ชมวงศ์ค่ะ และ สอง นางสาวศิริวรรณ ธัญรักษ์ค่ะ
ครับ บทหนึ่งนะครับ บทนำนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบัน เนื่องจากคณิตศาสตร์ช่วยให้มนุษย์ได้ฝึกการคิดอย่างเป็นระเบียบ และมีแบบแผน สามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรอบคอบและถี่ถ้วน คณะผู้จัดทำได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับรูปวงกลมที่มีเส้นรอบวงของรูปหนึ่งตัดกับจุดกึ่งกลางของวงกลมอีกรูปหนึ่งจำนวนอย่างน้อยสี่รูป ทำให้เกิดรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่เกิดจากการตัดกันของเส้นรอบวงและรูป n เหลี่ยมที่เกิดจากรัศมี ซึ่งการหาความยาวด้านรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าโดยใช้ความสัมพันธ์การสร้างวงกลมที่ซ้อนทับกันจำนวน n รูป ใช้เวลานานและมีความซับซ้อนครับ คณะผู้จัดทำจึงทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อหารูปทั่วไปเพื่อความง่ายครับ ครับ วัตถุประสงค์ครับ เพื่อหารูปทั่วไปของความยาวและรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โดยใช้ความสัมพันธ์การสร้างวงกลมที่ซ้อนทับกันจำนวน n รูปครับ ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง ศึกษารูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าโดยที่ n มากกว่าสาม สอง ศึกษาการสร้างรูปร่างวงกลมที่ซ้อนทับกันจำนวน n รูปที่มีรัศมีเท่ากันและระยะห่างเท่าที่ซ้อนทับกันมีความยาวเท่ากับรัศมีครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับ สามารถได้รูปทั่วไปของความยาวด้านรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โดยใช้ความสัมพันธ์ของการสร้างวงกลมที่ซ้อนทับกันจำนวน n รูปครับ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องมีวงกลม ทฤษฎีบวงกลม รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า และอัตราส่วนตรีโกณมิติครับ สามครับ วิธีการดำเนินการครับ วัสดุอุปกรณ์ครับ มีหนึ่ง อ่า แล็ปท็อป หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ครับ สอง คืออุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆครับ สาม คือกระดาษและก็สีครับ โปรแกรม GeoGebra ครับ วิธีการดำเนินการศึกษาค้นคว้าครับ หนึ่ง คือกำหนดหัวข้อและขอบเขตที่จะศึกษาค้นคว้าครับ สอง คือศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับโครงงานครับ สาม คือสร้างและหาความยาวและรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าครับ โดยที่วงกลมซ้อนทับกันจำนวนสี่รูป โดยสร้างจากโปรแกรม GeoGebra ครับ และทำเหมือนกันโดยที่วงกลมซ้อนกันจำนวนห้ารูป และก็วงกลมซ้อนทับกันจำนวนหกรูปครับ และหกก็สับจุดรูปแบบความสัมพันธ์ และหารูปแบบทั่วไปของความยาว ของการหาความยาวรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าครับ เจ็ดคือสรุปและอธิบายผลครับ และนี่คือรูปที่เอาใช้ในการทำโครงงานนี้ครับ ในการหารูปทั่วไป
สี่ ผลการดำเนินการ ขั้นตอนการหาความสัมพันธ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การหาความยาวของรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้ความสัมพันธ์การสร้างวงกลมที่ซ้อนกันค่ะ จากภาพที่ สี่จุดหนึ่ง เราสามารถสร้างสามเหลี่ยม ซี เอ บี จากนั้นเราจะไปคำนวณหามุม ซี เอ บี จากไซน์เซตาเท่ากับ ซี บี ส่วนด้วย เอ ดี ค่ะ เราจะได้เซตาเท่ากับพายส่วนหก ดังนั้นมุม ซี เอ บี จะเท่ากับพายส่วนหกค่ะ จากนั้นเราจะไปคำนวณหามุม คิว เอ พี ค่ะ โดยใช้สูตรมุมภายในแต่ละมุมของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งเท่ากับพายคูณกับ n ลบสองส่วนด้วย n ค่ะ เราจะได้ว่ามุม คิว เอ พี เท่ากับพายส่วนสองค่ะ ค่ะ จากการคำนวณทั้งสองเราจะไปคำนวณหามุม บี เอ ดี ต่อค่ะ ซึ่งจากมุม คิว เอ พี เราจะได้ว่ามุม คิว เอ พี สามารถสร้างมุม ซี เอ บี และมุม บี เอ ดี ได้อย่างละสองมุมค่ะ เราจะจัดรูปสมการได้เป็นมุม บี เอ ดี เท่ากับมุม คิว เอ พี ลบด้วยสองมุม ซี เอ บี ส่วนสองค่ะ เราจะได้มุม บี เอ ดี เท่ากับพายส่วนสิบสองค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยม บี เอ ดี ได้ค่ะ เราจะไปคำนวณหามุม เอ พี ต่อค่ะ จาก cos มุม บี เอ ดี เท่ากับ เอ ดี ส่วนด้วย เอ บี ค่ะ เราจะได้ เอ ดี เท่ากับ r cos พายส่วนสิบสองค่ะ ดังนั้นเราจะได้ความยาวของ เอ พี เท่ากับ สอง r cos พายส่วนสิบสองค่ะ ต่อมาเราจะมาคำนวณหาความยาวด้านของรูปห้าเหลี่ยมค่ะ จากภาพที่ สี่จุดสี่ จะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยม ซี เอ บี จากนั้นคำนวณหามุม ซี เอ บี ค่ะ เราจะได้มุม ซี เอ บี เท่ากับพายส่วนหกค่ะ จากนั้นเราจะไปคำนวณหามุม คิว เอ พี โดยใช้สูตรมุมภายในแต่ละมุมของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งเท่ากับพายคูณกับ n ลบสองส่วนด้วย n ค่ะ เราจะได้มุม คิว เอ พี เท่ากับสามพายส่วนห้าค่ะ ค่ะ จากการคำนวณทั้งสองเราก็จะไปคำนวณหามุมของ บี เอ ดี ค่ะ จากสูตรข้างต้นที่เราหาไปก่อนหน้าค่ะ เราจะได้มุม บี เอ ดี เท่ากับสองพายส่วนสิบห้าค่ะ จากนั้นเราจะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยม บี เอ ดี ได้ดังภาพที่ สี่จุดหก นะคะ จากนั้นเราจะมาคำนวณหาความยาวของ เอ พี ค่ะ จาก cos มุม บี เอ ดี เท่ากับ เอ ดี ส่วนด้วย เอ บี ค่ะ เราจะได้ เอ ดี เท่ากับ r cos สองพายส่วนสิบห้าค่ะ ดังนั้นเราจะได้มุม เราจะได้ความยาว เอ พี เท่ากับสองพายคูณกับ cos สองพายส่วนสิบห้าค่ะ ค่ะ และสุดท้ายเราจะมาหาความยาวของรูปหกเหลี่ยมค่ะ จากการคำนวณภาพที่ สี่จุดหนึ่ง และ สี่จุดสี่ เราจะพบว่าเมื่อระยะห่างที่ซ้อนกันของวงกลมมีความยาวเท่ากับรัศมี จะทำให้มุมของ ซี เอ บี นั้นเท่ากับพายส่วนหกค่ะ จากนั้นเราจะมาคำนวณหามุมของ คิว เอ พี ค่ะ ซึ่งจะได้มุมของ คิว เอ พี เท่ากับสองพายส่วนสามค่ะ ค่ะ จากการคำนวณทั้งสองเราก็จะไปคำนวณหา มุมของ บี เอ ดี ค่ะ ซึ่งเราจะได้ว่ามุมของ บี เอ ดี เนี่ยเท่ากับพายส่วนหกค่ะ และเราก็สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยม บี เอ ดี ได้ดังภาพ สี่จุดแปด นะคะ จากนั้นเราก็จะไปคำนวณหาความยาวของ เอ พี ต่อค่ะ จาก cos มุม บี เอ ดี เท่ากับ เอ ดี ส่วนด้วย เอ บี ค่ะ เราจะได้ เอ ดี เท่ากับ r cos พายส่วนหกค่ะ แล้วเราก็จะได้ เอ พี เท่ากับ สอง r cos พายส่วนหกค่ะ ค่ะ จากรูปเราจะหารูปทั่วไปจากความสัมพันธ์ข้างต้นกันนะคะ ค่ะ จาก เอ พี เท่ากับ สอง r cos มุม บี เอ ดี ค่ะ เราจะได้ L เท่ากับ สอง r cos พายคูณกับ n ลบสามส่วนด้วย สาม n ค่ะ เมื่อ L คือความยาวด้านรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โดยใช้ความสัมพันธ์ของวงกลมค่ะ แล้วก็ r คือความยาวของรัศมีวงกลม แล้วก็ n คือจำนวนเหลี่ยมโดยที่ n มากกว่า สาม ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับ สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะครับ สรุปผลนะครับ ผลการศึกษานะครับ จะได้รูปทั่วไปคือ L เท่ากับ สอง อาร์ cos pi คูณด้วย n ลบสามส่วนด้วย สาม n ครับ เมื่อ L คือความยาวในรูป n เหลี่ยมครับผม และ r คือความยาวของรัศมีวงกลม n คือจำนวนเหลี่ยมโดยที่ n ต้องมากกว่า สาม นะครับ อภิปรายผลครับ จากการศึกษาการหาความยาวด้านรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โดยใช้ความสัมพันธ์ของการสร้างวงกลมที่ซ้อนทับกันจำนวน n รูป โดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ในเรื่องต่างๆนะครับ จนสามารถหารูปทั่วไปของงานของของความยาวด้านรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าโดยใช้ความสัมพันธ์การสร้างวงกลมที่ซ้อนกันจำนวน n รูปได้ครับ เสนอแนะ สามารถนำรูปทั่วไปที่ใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่สูงยิ่งขึ้นได้ครับ สองคือนำไปพัฒนาต่อสามารถหาความยาวคอร์ดในวงกลมได้ครับ
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ